สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ อี เอ็น five Minute Talk ค่ะ ซึ่งเราก็ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ เรามีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับท่านคณบดีนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มงคลปุษยตานนท์ค่ะ เพื่อสอบถามแนวทางทิศทางในการดำเนินงานสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหรือไม่อย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ดีครับ
เพื่อเป็นการนำองค์กรนะคะ ไปสู่การเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นนำระดับประเทศค่ะ
ครับ
ท่านคณบดีมีแนวทางในการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างไรบ้างคะ
ครับ ในปีนี้นะครับ เราได้มีการทบทวนผลการดำเนินการ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก ครับ
ค่ะ
เพื่อให้การขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ ประสบความสำเร็จ โดยการวางกลยุทธ์ไว้ สี่ ด้าน ด้านแรกก็คือในเรื่องของการจัดการศึกษา
ค่ะ
ที่เป็น Smart Education นะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะของนักศึกษาของเรานะครับให้มีสมรรถนะที่ตอบรับความต้องการของตลาดแรงงานครับ
ค่ะ
รวมถึงการเพิ่มทักษะของการเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ เพิ่มศักยภาพหรือความสามารถของนักศึกษาให้สามารถสร้างนวัตกรรมได้
ค่ะ
ในส่วนที่สองเรื่องกลยุทธ์การขับเคลื่อนเรื่องงานวิจัยนะครับ เราก็มุ่งเน้นให้บุคลากรสายวิชาการครับ แล้วก็นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยสร้างผลงานทางวิชาการนะครับ ที่ ในมีผลงานในระดับ ตีพิมพ์ในระดับวารสารนานาชาติครับ
อืม
ที่มีคุณภาพสูงครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นเรื่องของการบริการวิชาการโดยใช้องค์ความรู้ของคณะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปสร้างรายได้ให้กับคณะ
อืม
นะครับ ในกลยุทธ์ที่สี่ก็คือด้านการบริหารจัดการองค์กรครับ เพื่อที่จะให้ บุคลากรมีสมรรถนะเป็นไปตามความต้องการ ได้รับสวัสดิภาพและสวัสดิการที่เหมาะสมนะครับรวมถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการดำเนินงานของ
อืม ค่ะ
หน่วยงานด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสี่
อืม
กลยุทธ์หลักๆนะครับ ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณในปีนี้ครับ
ค่ะ
เราก็มีกรอบวงเงินงบประมาณทั้งเงินรายได้และเงินแผ่นดินเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้านนะครับ โดยแบ่งสัดส่วนการจัดสรรเนี่ยออกเป็นสี่ด้านสำคัญนะครับ
อืม
ก็คือด้านแรกก็คือเรื่องของงบค่าใช้จ่ายประจำ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนตอบแทนใช้สอยวัสดุต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อา
นะครับ ในขณะที่งบด้านการจัดการศึกษา
อือฮึ
ด้านวิชาการ ด้านพัฒนานักศึกษาต่างๆเนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็แบ่งเป็นงบลงทุนครับ
ค่ะ
งบลงทุนนี้ก็แบ่งเป็นเรื่องของการจัดหาครุภัณฑ์ ที่ใช้ในการเรียนการสอนครับ และรวมถึงการปรับปรุงสถานที่ต่างๆเนี่ยอาคารสถานที่อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นงบด้านของงานวิจัยบริการวิชาการแล้วก็พัฒนาบุคลากรครับอันนี้ก็เป็นกรอบ
อืม
วงเงินงบประมาณที่เราใช้ในการ บริหารจัดการในปีนี้นะครับปีหกเจ็ดครับ
อืม ค่ะและในส่วนของนักศึกษานะคะเราจะมีการปรับปรุงการให้บริการหรือว่ามีสิ่งสนับสนุนอื่นๆใดเพิ่มเติมบ้างไหมคะ
ครับ เรื่องของนักศึกษาเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการกายภาพ
ค่ะ
นะครับเราก็มุ่งเน้นไปเรื่องการปรับปรุงอาคารสถานที่ห้องปฏิบัติการ
อือฮึ
นะครับให้ เหมาะสมนะครับเช่นเรื่องของ
ค่ะ
เพิ่ม ความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการ
อา
หรือมีการจัดหาครุภัณฑ์
ค่ะ
ที่ใหม่ๆเข้ามาเพื่อใช้ในการสนับสนุนการเรียนการสอนของนักศึกษาครับส่วนที่สองก็เรื่องของสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของห้องเรียนนะครับเรื่องของการปรับปรุงสภาพห้องอ่านหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเช่นปีนี้ก็มีการเพิ่มในส่วนของเครื่องปรับอากาศเข้าไปนะครับเพื่อให้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นักศึกษาสามารถมีความสะดวกสบายในการ ในการเรียนได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษานะครับเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของให้นักศึกษามีพื้นที่ในการแสดงออกแล้วก็เพิ่มทักษะที่จำเป็นเข้าไปนะครับรวมถึงเรื่องของทักษะภาษาอังกฤษที่
ค่ะ อืม ค่ะ
นักศึกษา จะได้เอาไปใช้ในอนาคตครับ
ค่ะแล้วส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะและขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของบุคลากรล่ะค่ะเรามีแนวทางในการที่จะพัฒนาบุคลากรทั้งสายวิชาการและก็สายสนับสนุนอย่างไรบ้างคะ
ครับ ในส่วนของบุคลากรเนี่ยเราก็เตรียมงบประมาณนะครับสำหรับบุคลากรทั้งสายวิชาการและสายสนับสนุนสำหรับทุกๆคนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในส่วนสายวิชาการเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการที่ อาจารย์นะครับจะได้ไปพัฒนาในเรื่องของทักษะ ทั้งด้านวิชาการและทักษะด้านวิชาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะวิชาชีพด้านวิศวกรรมนะครับเพื่อจะได้นำประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาถ่ายทอดให้กับนักศึกษานะครับรวมถึงเรื่องการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับ
อา ค่ะ อืม
อุตสาหกรรมภายนอกด้วยนะครับอันนี้เราก็สนับสนุนและส่งเสริมครับในส่วนของบุคลากรสายสนับสนุนเนี่ยเราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะที่จำเป็นตามสมรรถนะตำแหน่ง
ค่ะ
ที่ปฏิบัติงานนะครับก็เพื่อจะได้นำองค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาปรับปรุงในการปฏิบัติงานนะครับรวมถึงการพัฒนาตนเองเพื่อก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นด้วยในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านคณบดีเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ อี เอ็น five Minute Talk ใน อี พี ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ